vapor 13 นะครับ เป็นรุ่น signature ของเนย์มาร์หรือว่ารุ่นที่ออกแบบมาเฉพาะกับเนย์มาร์นะครับ ซึ่งสีที่เราเห็นเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นสีที่สดใสสวยงามมากเลยนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นสีเขียว สีชมพูครับ สีฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรูปใกล้ๆดีกว่า โอเค อ่า นี่ให้ดูรูปใกล้ๆเลย เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยจากที่เราเห็นก็จะมีสีเหลืองตรงปลายเท้านะครับ ออกส้มๆด้วย สีฟ้า แล้วก็มีลาย swoosh Nike อยู่ทางด้านข้างของรองเท้านะครับ เป็นแบบคล้ายๆ บ่งบอกถึงความเร็ว speed อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Nike Mercurial อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณ ตรงหลังเท้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ เอ็น เจ อาร์ หรือว่า Neymar Junior ครับ อ่า เดี๋ยวค่อยบอกราคาแล้วกัน เดี๋ยวพูดกัน ก็รุ่นเนี้ย เป็นรุ่นที่ออกมาในปีนี้ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเป็นรุ่นนี้ ปีที่แล้วเป็นรุ่นนี้ กลับมาที่ภาพนี้ เอ่อ ปีที่แล้วเป็นรุ่นนี้ เห็นไหม ปีที่แล้วเป็นสีนี้นะครับ อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากรถ Formula วันนะครับ speed ความเร็ว แล้วก็เป็นธงตามหมดลุก อันนี้เป็นเนย์มาร์ Mercurial เนย์มาร์เวอร์ชันปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เวอร์ชันปีนี้ก็จะเป็นสี สีนี้ ใช่ใช่สีนี้ นี่ สีนี้นะครับ มาพูดถึงสีนี้กัน เนี่ยจากที่เราเห็นแล้วเนี่ย สีสันสวยงาม แล้วก็ตัวโมเดลก็เป็นตัวโมเดล Mercurial แหละ ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วว่า เออ ตัวหนัง upper อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นไฟตัวท็อปนะ ตัวท็อปมันก็เป็น Flyknit upper สามร้อยหกสิบ แล้วก็เป็น High Tenacity Yarn ซึ่งมีความนุ่ม แล้วก็สัมผัสบอลได้ดีนะครับ อะไรก็ว่าไปอย่างที่เคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็จะพูดพอประมาณนะครับ แต่อันนี้จะมาในเรื่องสีสันที่เขาออกแบบมาใหม่ดีกว่า มันมีอะไรเป็นรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดก็คือจากที่เราเห็นเนี่ยแน่นอนมันเป็นสีสดใสสวยงาม แต่แอบแอบตังหงิดตังหงิดอยู่ว่ามันคล้ายๆอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูท้ายไลน์นี้นะครับ ว่าสี <laughs> สีมันเนี่ยคล้ายๆสีอะไรของอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะไม่อาจจะเอามาดูให้นิดให้ดูนิดนึงแล้วกัน โอเค อ่ะ จากที่เราเห็นเนี่ยด้านบนมันก็จะตรงตัวไอตัวหลังเท้าเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวโพลนๆเลย ตรงนี้ผมว่ามันน่าจะดำง่ายนะ ถ้าเอาไปเตะบอลเนี่ย ตรงสีขาว เพราะว่าไอตัวเก่าเนี่ยที่มันเป็นสีเทาๆเนี่ย มันก็ดำแล้วนะครับ ยังอยู่ไหม เออ มันก็ดำอยู่นะ เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นสีเทาๆเนี่ย มันก็ มันก็ดำอยู่ เพราะว่า แต่ไอเนี่ย ถ้าเป็นเป็นเป็นสีขาวเงี้ยโหรับรอง เอาไปเตะในดินเลยเนี้ย แล้วแม้แต่หญ้าเทียมก็ตามเนี่ย มันก็จะดำเหมือนกันนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ เนี่ย อ่า มาแล้วครับรูป อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ จากที่เห็นเนี่ย เห็นไหมมันตัวใต้ตรงกลางเท้าเนี่ย สีมันก็จะเป็นแบบลายเหมือนกราฟิกอะกราฟฟิตี้อะส่วนใหญ่ รองเท้าเนย์มาร์ช่วงหลังๆเนี่ยจะเน้นแบบการออกแบบที่เป็นลายแบบในออกแนวกราฟฟิตี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งแบบน่าจะมีพวกแบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยคอยออกแบบให้เขาแล้วก็ อาจจะได้แรงบันดาลใจจากเนย์มาร์ด้วยในการสร้างสรรค์สีออกมาอะไรเงี้ยครับ โดยรวมก็ผมว่าสวยนะ ชอบเลยอะรองเท้า ออกแนวแนวแบบข้างหน้าเป็นสีชมพูออกสีเหลืองสีรุ้งๆอะไรเงี้ยเออสวยมากเลย เดี๋ยวดูรูปต่อไป อ่า มาดูตรงส้นบ้าง ตรงส้นเนี่ย เขาเขียน ถ้าอ่านลองลองอ่านดูนะ Alegria ทางด้านเท้าขวานะครับ จะเขียนว่า Alegria ส่วนเท้าซ้ายเนี่ย อ่านว่าอะไรวะ อ่านว่า อุส <laughs> เดี๋ยว ตัว O วะเนี่ย O U S A D I A อูซเดีย แต่ แต่คอนเซปต์ของเขาเนี่ย ที่ชื่อที่เขาเรียกออกมาเนี่ย มันชื่อว่า เนี่ยครับ คอนเซปต์เขา เดี๋ยวเขาเขามีชื่อด้วย รุ่นนี้เขามีชื่อ Jogo Prismatico อันนี้คือชื่อชื่อที่เขาเรียกนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ก็คือรองเท้ารุ่นนี้ชื่อว่า เนย์มาร์ Nike Mercurial เนย์มาร์ Jogo Prismatico ครับ ชื่ออาจจะออกแนวแนวแบบลาตินลาตินนิดนึงนะผมว่า เออ เนี่ยส้นเท้าส้นเท้าผมว่า สวยมากนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูรูปต่อไปแล้วกัน อ่า นี่ อันนี้ไปดูข้างหน้าหน้าเท้าบ้างหน้าเท้าเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า texture ตัว ที่เป็น Flyknit เนี่ย มันอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นตาข่ายตาข่ายสวยงามมากเลยครับ แล้วก็ตรงบริเวณหลังเท้าตรงที่ร้อยเชือกเนี่ยก็จะเป็นสีขาว ตรงเนี้ย อาจจะดูแลรักษาลำบากนิดนึง เพราะว่าถ้าไปโดนโคลนโดนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ไปตัดภาพ โอเค มา ภาพ อันนี้เราให้ดูตัวภาพตรงปลายเท้านะครับ ปลายเท้าจะเป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นลายกราฟิกสวยๆนะครับ สวยมากเลย ออกแบบ ซึ่งจากที่ผมหาข้อมูลวันนี้เขาก็บอกว่าคอนเซปต์เนี่ยก็คือเนย์มาร์เนี่ยเปรียบเสมือนว่าแบบเป็นนักฟุตบอลที่แบบ เปรียบแสงอ่ะเป็นแสงแบบเล่นในสนามเนี่ยเปรียบเสมือนแบบแสงส่อง <laughs> ให้เพื่อนๆเนี่ย ให้คนดูเนี่ยได้ คล้อยตามอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับจากที่แปลคร่าวๆนะ แล้วก็บวกกับ ตัว จริงๆจริงๆมันน่าจะคอนเซปต์เหมือนตัวที่แล้วที่เป็นแบบ Speed of Light อ่ะที่เป็นตัว ของ Mercurial ที่เป็นรุ่นของ Mbappé ด้วยอะไรเงี้ยน่าจะคอนเซปต์คล้ายๆกันแต่นี่แบบสีสันค่อนข้างจะฉูดฉาดมากกว่าครับ ปึ๊บอ่า นี่ครับอันนี้คืออีกด้านหนึ่งของส้นเท้าครับมันจะมีดาวแล้วก็ตัวกราฟิกอะไรเงี้ยข้างหลังอีกข้างข้างเท้าด้านในอ่ะมันจะก็เป็นแถบ swoosh เหมือนกันหาง swoosh ก็จะมาถึงถึงส้นเท้าเลยครับนี่ครับ สีก็จะ สีฟ้าแล้วก็เป็นแบบเฉดอะเฉดสีออกจากสีแดงชมพูมาก็เฉดเข้ามาก็เป็นสีฟ้าทางด้านส้นเท้าครับอันนี้เหมือนผสมแบบ ในตัวหลายๆรุ่นของเนย์มาร์ตั้งแต่รุ่นที่แล้วไปเลยนะเหมือนสีผสมผสมผสมรวมๆกันมาครับ นี่ครับ สีก็จะเป็น ประมาณนี้ อยากเห็นถุงผ้าไหมอ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูถุงผ้า อยากให้ดูถุงผ้าครับ ไหนถุงผ้าผมก็มีเหมือนกัน ให้ดูถุงผ้า ชึบ นี่ครับ มาแล้วครับถุงผ้าครับนี่ครับนี่คือถุงผ้าถุงผ้าเนี่ยผม ทำให้คือเห็นเนี่ยก็เฉยๆนะแต่พอเห็นถุงผ้าเนี่ยเอออยากซื้อเลยอะ อยากซื้อเลยอะแบบเฮ้ย อยากได้เลยแบบถุงผ้าก็จะจะแบบเป็นสีแนวๆเดียวกับรองเท้าเลยก็คือเป็นสีฟ้าสีแดงสีเหลืองตัดตัดกันแล้วก็แบบเหมือนเป็นสีรุ้งแล้วก็มีโลโก้เนย์มาร์ก็คือ เอ็น เจ อาร์ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ swoosh Nike อยู่ตรงข้างล่างครับ เพราะว่า สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ได้ก็คือถุงผ้าเนี่ยนะครับโอ้โห ถุงผ้านี่น่าเก็บมากเลยครับโอเค แล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายที่ผมจะให้ดูก็คือ นี่ครับ ตัว แผ่นรองพื้นด้านในแล้วกันแผ่นรองพื้นด้านในก็น่าสนใจเหมือนกัน นี่ครับ นี่คือแผ่นรองพื้นด้านใน อ่ะมาแล้วโอเค นี่คือแผ่นรองพื้นด้านในครับด้านในก็จะคล้ายๆกับถุงผ้าเลยมันก็จะเป็น ตัวสัญลักษณ์เนย์มาร์ตรงส้นนะครับ เอ็น เจ อาร์ ครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ swoosh Nike แล้วก็บริเวณปลายเท้าจะไม่เหมือนกันอีกปลายเท้าซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสีแดง สีแดงอยู่ตรงหัวส้นจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ตรงกลางก็คือเป็นสีเหลืองๆแล้วก็เป็นลายกราฟิก อะไรที่เขาออกแบบมาเนี่ยมองไม่ออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอ้ยบริเวณเท้าขวาเท้าขวาก็จะเป็นสีฟ้าอยู่ตรงปลายเท้านะครับ แล้วก็ตรงกลางสีเหลืองตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทั้งสองข้างเลยแล้วก็ตรงส้นเท้าก็จะเป็นเฉดออกสีบางๆที่เป็นเฟดออกมาเป็นสีแดงๆผสมกับสีเหลืองนิดนึงนะครับนี่คือ แผ่นรองพื้นด้านในนะครับก็ โดยรวมเนี่ยธีมก็คือแบบทั้งรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นธีมนี้หมดเลยนะครับแม้แต่ถุงผ้าด้วยก็ตามนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่ะ กลับมาที่ตัวโมเดล รูปต้นคลิปที่ให้ดูกันนะครับโอเค เราอธิบายหมดแล้วถ้าใคร ยังไม่รู้ว่า Mercurial Vapor สิบสาม ที่เป็นโมเดล โมเดลพื้นของตัว รุ่นเนย์มาร์ Next เอ่อรุ่น Signature ของเนย์มาร์รุ่นนี้นะครับก็ไปดูรีวิวที่เราเคยรีวิว Mercurial Vapor สิบสาม ได้นะครับคลิปก็เคยลงไปแล้วนะครับแล้วก็เรามาวันนี้ก็มาตื่นเต้นไงเห็นแบบสีสวยดีก็เลยมาไลฟ์เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูคำถามแล้วกันผมไม่ได้เปิดแชทอยู่เดี๋ยวเรา โอ้อุ้ยโอ้โหมาเต็มเลย โอเค Q Channel สวยมากครับใช่ครับสวยมากนี่ก็ชอบเหมือนกันครับ โอเค ราคากรบอกว่าราคาน่าจะประมาณ แปดพันห้าร้อย อืมราคาน่าจะประมาณประมาณตัวท็อปนะค่า ถ้าเดาคงประมาณ เก้าพัน หรือประมาณ แปดพันห้าร้อย เนี่ยนะครับเพราะว่า รุ่นเนี้ยมันไม่มี ไม่มีหุ้มข้อครับราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละ แปดพันห้าร้อย ถึงประมาณ เก้าพัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็เออเรื่องราคาเนี่ย รุ่นท็อป แต่รุ่นเด็กน่าจะมีเหมือนกันนะแต่อาจจะเข้าช้าหน่อยแล้วก็ในไทยตอนนี้พรุ่งนี้เขาน่าในไทยไม่รู้ว่า เว็บ Nike เขาจะเอามาลงไว้หรือยังหรือว่าเว็บอื่นๆที่ขายรองเท้าเนี่ยเขาจะมาลงหรือยังวันนี้ครับแต่วันนี้ ใน Nike ที่เมืองนอกอ่ะเขาเอามาลงเว็บแล้วผมก็เลยได้รูปมาเอาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เอออยากรีวิวบอกว่าทำไมลิ้นไม่สกรีนคำว่า Vapor ก็รุ่นนี้มันเป็นรุ่นพิเศษเพราะว่ามันเป็นรุ่นของเนย์มาร์ครับเขาก็เลยต้องใช้ชื่อว่าเนย์มาร์ครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ เอ็น เจ อาร์ ก็คือเนย์มาร์ครับ ก็เหมือนรองเท้าโรนัลโดอ่ะที่ที่พิมพ์ว่า ซี อาร์ เซเว่น ครับไม่ต่างกันอันนี้ก็เป็นของเนย์มาร์ เก้าบอกว่าติดตามมานานแล้วครับขอบคุณครับ เอ่อธนากรบอกว่าสวยครับ รวมเพลงเชียร์บอลบอกว่าสวยมาก เอ่อ ธนากรถามว่าใส่ดีไหมครับ ถ้าสำหรับคนที่เท้ากว้าง เขาเรียกเท้ากว้างเท้าไม่บวมอะไรอย่างเงี้ย เท้าไม่ใหญ่มากใส่ Vapor อ่ะโอเคมากเลยชอบเลย มันแบบเหมาะกับสายก็คือแบบเป็นเหมาะกับสาย speed นะครับคนที่ชอบรองเท้าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบเพราะว่า รองเท้า Mercurial Vapor เนี่ยเป็นรองเท้าที่ เบา แล้วก็ผิวค่อนข้างบางครับสัมผัสบอลเนี่ยเราจะรู้ถึงแบบว่าบอลมันแบบเข้าเท้าดี ณัฐพลบอกว่าเท้าบานใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้ครับแต่ใส่ยากครับและถ้าเราฝืนไปใส่เราจะไม่ชอบเลยครับ อันนี้บอกไว้ก่อนครับ เราเห็นว่ามันสวยคือก็จะบอกก่อนว่าเราเห็นรองเท้ามันสวยจริงอะแต่บางทีถ้าเท้าเรามันไม่เหมาะเงี้ยก็เราจะไปฝืนใส่นะครับเพราะว่า เราก็เราก็จะไม่ชอบครับอย่าอย่าเพิ่งใส่เอาเท่ครับแค่นั้นเองใส่เอารองเท้าที่เราใส่พอเหมาะดีกว่า สวัสดีครับบูสปายสวัสดีครับ อืมนิกเนมบอก เก้าพันเก้าร้อย บาทไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ที่ค่าเงินครับ เพราะเมืองนอกเมืองนอกขายอยู่ประมาณ เดี๋ยว น่าจะประมาณ สามร้อยกว่าเหรียญ คู่นี้ประมาณสามร้อยกว่าเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะตัดอะไรบ้างยังไม่แน่ใจครับ เอฟ พี เอส F Back ที วี บอกว่าเนย์มาร์ไอดอลผมใช่ครับชอบเนย์มาร์เหมือนกันครับ สุวิชาบอกว่า เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สวยอ่ะ อนุสรณ์ถามว่าพี่ซื้อหรือเปล่า ก็วางเห็นสีเห็นสีเงี้ยก็อยากเอออยากซื้อเหมือนกันนะ เพราะว่ารุ่นไอตัวที่แล้วเนี่ย ตัว เนี่ยรุ่นที่แล้วก็อันนี้ซื้อนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้สปอนจาก Nike นะ อันนี้ซื้ออันนี้รุ่นเนี้ยไอรุ่นเนี้ยซื้อเองเนย์มาร์สีที่แล้วเนี่ยซื้อเอง แต่ถามว่า <laughs> ถ้า nike สปอนรุ่นนี้ก็อาจจะต้องรอให้ร้านในไทยเนี่ยหรือว่า Nike Thailand เนี่ยเอามาขายก่อน ซึ่งไม่แน่อาจจะข้ามไปเดือนหน้าเลยก็ได้กว่ารุ่นนี้จะเข้านะครับ อันนี้อันนี้ต้องไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามข่าวจากร้าน ขายอุปกรณ์ฟุตบอลแล้วก็ทาง Nike Thailand แล้วกันเข้า Super Sport เห็นแล้วเมื่อเช้าเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเออลองเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวลองไปเออเดี๋ยวลองเช็คดูกัน Super Sport เหรอ ลองเช็คดูดิ Super Sport เข้าเหลือสีนี้ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าเช็คเมื่อกี้ Nike ยังไม่เห็นนะครับ ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคเจอละอ๋อโอเคครับ Super Sport ขายอยู่ประมาณเดี๋ยว เก้าพันสี่ร้อย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คให้ว่าราคาเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวแปะราคาให้แล้วกัน ตัวท็อปขายอยู่ เก้าพันสี่ร้อย ครับ เว็บ Super Sport นะ แล้วก็ตัวโปร Vapor สิบสาม Pro ขายอยู่ขายอยู่ ห้าพัน บาท โอเคเดี๋ยวผมเอารูปอื่นให้ดูด้วยแล้วกัน เอ่อครับ อ่ะมาแล้ว อ่าขวัญใจถามว่ากี่บาทครับติดกี่บาทครับ ตัวท็อป ผมเห็นราคาในซูเปอร์ sport แล้ว เก้าพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ตัวรองเนี่ยตัวโปรเนี่ย ห้าพัน ครับ แล้วก็ตัวตัวท็อปเนี่ยก็จะแถมถุงผ้าแบบในรูปอะครับ ลองท็อป ลองท็อปเดี๋ยวเอารูปให้ดูเอ่อลองท็อปลองท็อปลองท็อป ตัวท็อปตัวนี้ขายอยู่ เก้าพันสี่ร้อย ครับในเว็บซูเปอร์ sport นะเผื่อใคร อยากจะอยากจะซื้อ <laughs> อยากจะแบบใจร้อนอะไรอยากได้แบบก่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออราคาก็แรงนิดนึงนะ ส่วนตัวรองก็ อันนี้คืออันนี้ ตัวรองก็ ห้าพัน นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนมีตัวตัว Academy ไหม เขาจัดโปร สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนี่ย เอาโปรโมทให้เขาอีก เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแคปให้ โอ เค อันนี้รูปที่เราเห็นตอนที่ผมที่โชว์อยู่ตอนนี้คือตัวรองนะครับ เห็นเว็บซูเปอร์ sport ลงแล้วขายอยู่ ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปเอ่อตัวไอ้นี้ให้ดู ตัว ปุ่มหญ้าหญ้าเทียม อ่ะมาแล้วครับ อ่านี่ครับ อ่ะเพื่อเพื่อใครอยากอ่านดูเดี๋ยวแคปให้ดูอ่ะให้ดูหมดส่วนอ่ะถ้าใครอยากดูรุ่นอื่นก็เข้าไปในเว็บซูเปอร์ sport นะครับก็รุ่นนี้ไป ลอง หาซื้อกันได้เว็บซูเปอร์ sport ลงแล้วนะหรือว่าพรุ่งนี้อาจจะมีเว็บอื่นเนี่ยเริ่มลงขายกันบ้างแล้วก็ได้นะครับมา เดี๋ยวอุ้ยแชทไปเร็วมากเดี๋ยวขออ่านแชทก่อนนนเออเออแดกผมผมก็ใส่ของเนย์มาร์ตัวท็อปครับ สีเก่าใช่ป่ะหรือว่าสีสีไหน ตอนนี้ไลฟ์มาเอ่อเลิฟฟุตบอลบอกว่าไลฟ์กี่ทีตอนนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยว จะจบน่าจะเนี่ยแหละครับอธิบายตอนนี้ช่วงก็ ช่วงตอบแชทแล้วครับ นี่ครับ ผมดูจนจบโอเคครับเลิฟฟุตบอลผมดูจนจบเลยครับ เราจะ เราจะผมเชิญอะไรชื่ออะไรครับชื่อสโกนี่ครับตอบไปแล้วครับ สบายสบายบอกตัวบวยกี่บาทตัวบวยน่าจะประมาณ ตัวบวย ตัวบวยที่เห็นน่าจะ สองพันสามนะ แต่ตัวตัวสามอะตัว Academy อะที่เป็นปุ่มหญ้าเทียมที่โชว์เมื่อกี้มันลดราคาอยู่ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ Super Sport แล้วนะครับเผื่อจะเจอโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ นวพลตอบว่ารองท็อปไม่ต่างจากตัวท็อปเลย ต่างกันนะ เวลาใส่แหละเราจะรู้เรื่องมันคือรูปทรงข้างนอกภายนอกมันจะเหมือนไม่ต่างกันนะแต่ใส่เราจะรู้เลยว่ามันต่างกัน ครับ เพราะว่าตัวท็อป มันมีความแข็งแข็งหนืดๆนิดนึงอ่ะ เวลาจับบอลเวลาสัมผัสบอลเราเราจะรู้เลยว่ามันต่างกันครับ เอ่อ ชอบใครในโลกฟุตบอลครับชอบทุกคนชอบทุกคนที่เก่งครับ ชอบหมดครับ เกียรติศักดิ์บุญน้อยอยู่จังหวัดอะไรครับจังหวัดอุบลครับ โอเค เอฟ เอส หนึ่ง ถามว่านักนักฟุตบอลใครใส่ รองเท้ารุ่นนี้เนย์มาร์ใส่ครับเป็นรุ่นเฉพาะของเนย์มาร์ครับแต่คนอื่นใส่ในต่างประเทศเนี่ย อันนี้อันนี้แล้วแต่ความชอบของเขาครับแต่คนที่ใส่ในยุโรปน่าจะเป็นก็ต้องเป็นเนย์มาร์ครับรุ่นนี้เพราะเป็น signature ของเนย์มาร์ เอ่อ ณัฐพลถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่เขาขาย ซี อาร์ เซเว่น เลยครับ ซี อาร์ เซเว่น มาแล้วอะ แต่เรายังคิดว่าเขาอยู่อยู่จุดจุด peak ใช่ป่ะ ซึ่งรุ่น ซี อาร์ เซเว่น น่ะถามว่ามีคนอยากซื้อรอซื้อไหมก็เรา นี่ก็อยากรอซื้อนะ หลายๆคนเขาอยากรอซื้อ ซี อาร์ เซเว่น รุ่นใหม่แต่เหมือนกับว่า หลังๆ Mercurial ออกมาทางโรนัลโดเนี่ยก็จะไปรวมกับทางเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ครับ ซึ่งโอกาสแบบดีๆจริงๆที่โรนัลโดแบบทำสถิติอะไรได้เนี่ย Nike ก็คงจะผลิต Mercurial Superfly รุ่นใหม่มาให้โรนัลโดแล้วก็เอามาขายกันนะครับผมเดาว่าอย่างนั้นนะ คู่นี้แล้วเขาไหลต่อไปแล้วครับ คิมนะ รัฐภูมิผมว่าผมจะซื้อเลยอ่ะลองดูครับก็ถ้าชอบก็ซื้อแต่นี่ ก็สไตล์อันนี้สำหรับส่วนตัวก็คือจะเดี๋ยวรอรอราคามันมีแบบโปรโมชั่นน่าสนใจก่อนครับอาจจะซื้อเพราะว่ารองเท้าไซส์ใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ไซส์แบบไซส์ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารีบซื้อได้ก็ก็ดีนะเพราะว่ามันจะหมดเร็วมากเลยยิ่งรองเท้าสีสวยอย่างนี้ สี <laughs> แล้วผมถามว่าพี่ผมใส่รุ่นนี้ได้ไหมครับผมเป็นคนเท้าบานเนี่ย <laughs> เท้าบานใส่ยากนะรุ่นเนี้ยทรมานเปล่าๆอ่ะไม่อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ คือใส่ไปอ่ะเราอย่าอย่าเพิ่งเอาเท่อ่ะแบบมันมันทรมานตัวเองแล้วก็ใส่เตะบอลมันจะ รู้สึกไม่ชอบใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ <laughs> ถ้าอนุสรณ์ว่าถ้า Nike รุ่นลายของพี่จะเป็นไงอันนี้ไม่รู้เลยครับ ไก่ทองถามว่าซื้อที่ไหน ก็ตอนนี้ที่เห็นมาลงขายเนี่ยมีในเว็บ Super Sport แล้วนะ เว็บเดียวนะ เว็บ Nike Thailand ยังไม่มี แล้วก็เว็บอีกเว็บเจ้าอื่นยังยังไม่เห็นลงนะ หรือว่าใครเจอใน Facebook อื่นๆก็แนะนำบอกไว้ได้นะครับเผื่อหาไม่เจอ แล้วผมว่ามีแต่คนถามว่ากี่บาท อ๋อ พูดไปแล้วครับ เดี๋ยวให้เขียนไหม ให้พิมพ์แชทมา เดี๋ยว เดี๋ยวพิมพ์แชทมา ตัวท็อป พิมพ์ไปในพิมพ์พิมพ์ไปในแชทแล้วนะครับ ราคา อันนี้ราคาที่สำรวจจากในเว็บนะครับ ที่ Lambo Lambo วันถามว่าเขาวางขายไหนบ้างครับ ก็นั่นแหละครับ ในเว็บ Super Sport ตอนนี้ที่เห็นตอนนี้นะครับ Super Sport ไม่ไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ อันนี้เจอเจอในเว็บก็เลยเอามาบอกกัน ตอนนี้ที่ขายในไทยแล้วนะครับ ส่วนเว็บอื่นยังไม่ทราบครับ กรุง หนึ่งศูนย์สี่โทรานียังสวยใช่ครับ ก๊อฟ เอฟ ซี ในแชมเปี้ยนลีกไปไง ก็เลยแบบ เป็น shining อ่ะ เออแบบมาแล้วอ่ะเนย์มาร์แบบ comeback แล้วอ่ะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจด้วยเพราะเพราะนี่ก็ชอบเนย์มาร์ด้วยไง และสีที่ออกมาเนี่ยก็สวยงามมากเลยนะ ตัว Academy กับเลิฟฟุตบอลตัว Academy กับตัวท็อปแตกต่างกันยังไงครับ ตัวท็อปแน่นอนมันดีกว่า มันใช้ของมันใช้ของผลิตที่ดีกว่า ส่วน Academy ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่มันเหมาะกับคนที่ใช้คนที่หัดเล่นฟุตบอลแบบฝึกซ้อมทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบว่ามีงบจำกัด หรือว่าคนที่กำลังโตอ่ะ อย่างเป็นคนที่แบบกำลังโตอะไรอย่างเงี้ยรองเท้าจะเปลี่ยนบ่อยๆใช่ปะรองเท้า Academy ก็เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าเราต้องใส่ฝึกซ้อมทุกๆวัน ซึ่งส่วนที่มันจะส่วนที่มันจะหายไปจากตัวท็อปก็คือ มันจะความนุ่มมันจะไม่เท่าตัวท็อป แต่ความเบาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างกัน เพราะน้ำหนัก Mercurial ส่วนใหญ่มันก็เบาอยู่แล้ว แล้วก็วัสดุที่ใช้ผลิตเนี่ย มันก็จะไม่มีเขาเรียกมันไม่ใช่นาโนเทคโนโลยี ส่วนตัว Academy อ่ะ มันก็ตามพื้นฐานเลยอ่ะ ก็คือแบบใส่ได้ดี จับบอลทัชเฟิร์สทัชอะไรเงี้ย ความรู้สึกสัมผัสอ่ะ โอเคอยู่ครับ แต่มันเป็นหนังสังเคราะห์ไง มันไม่ใช่ตัว Flyknit Upper ที่แบบเป็นหนังผ้าถักที่ที่เกรดเกรดสูงอะครับ เอ่อ ตัว Academy กับตัว อ๋อ รัฐบูม ผมใส่ให้ Nike หุ้มข้อแล้วใส่ ยาก มีคลิปสอนใส่หุ้มข้อไปแล้วนะ ไปหาดูได้ครับ ทำไปแล้ว อธิบายไปแล้ว ซึ่งตอนนี้จำไม่ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค สี่สิบ นาทีแล้ว เราก็จะ ไม่มีคำถามไหลมาแล้วนะ